เนี่ย บ้านดีเจป่าช้าแดน
อ๋อ นี่กาบ้านดีเจ แล้วดีเจไปไหนเหีย
กะนะ มีไหนอะ เดี๋ยวลองฮ้องผ่อ ไป ไอ้เวท ไอ้เวท
เออ ว่าใด ใผน่ะ มาจะใดน่ะ เออ อยู่เพเนอ ก่ำลังไป เออ
ไอ้เวท ว่าใดน่ะ สวัสดีครับ
โอ้ สวัสดีครับ
วันนี้ผมขอกายมาแถวนี้ จะมาดำหัวอ้ายแน่
โอ้ ดีแล้ว จาฮีตประเพณีล้านนาบ้านเฮา สู่เขาไปดีละดีขว้างเน่อ
ครับ
นี่ล่ะครับ ประเพณีสระเกล้าดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ มา ตวยอ้ายมาเพะ เดี๋ยวอ้ายจะปาไปจัดสถานที่กั๋นก่อนเนาะ
ครับ
ไป มา มานั่งกั๋นนี่
โอ้ย เอ้า
แดดฮ้อน โอ้ แม่ตอนสู่เขาบุกบั่นฟันแดดกั๋นมา มาจากไหนกั๋นนี่
เวียงชัย ลายนี่บ่ได้เลย
ลายเมืองพาราณสี ข้างหุบเขาไกรลาสนั่นแม่นเนาะ
ใก้ๆ หั้นนะ
ตี้โก้งบ้านลุงศรีหั้นนะ
เออ แม่น แม่น
เออ จาฮีตประเพณีปี๋ใหม่เมืองเกณฑ์เน่อ
สาธุ
อ้าว สาธุครับผม ฮับปอนเน่อ เอวังโหนตุ จะในวันนี้ก็เป๋นวันดี อ้าว ปั๋นปอนกั๋นเสร็จแล้วเนาะ ต่อไปจะสระเกล้าดำหัว ละอ่อนละแอะหมู่นี้เนาะ ต่อไปจะเป๋นสระเกล้าดำหัว ผู้หลักผู้ใหญ่
เก้า บ่ใจ้ดำหัวจาน
เออ บ่ใจ้หม้อ
บ่ใจ้
เออ
โอ้ จ้างมันเต๊อะ จ้างมันเต๊อะ
จ้างมันเต๊อะ เออ เอาฝากไว้ตวยนะ อันนี้ก็จะเป๋นอันของสำรวยจากป่าช้าแดนเน่อ
อะหยังหั้นมันน่ะ
อันนี้หมูแดดเดียวเน่อ หมูแดดเดียวของป่าช้าแดน รสชาติกลมกล่อมสุดยอดแห่งความอร่อยนะคะ สนใจติดต่อตั๊กแชทเข้าหาเพจได้ ขายแพ็คละ 59 บาท ตัว สนใจติดต่อตั๊กแชทมาเลย หรือโทรเบอร์ตี้ติดอยู่ตี้นี่ก็ได้นะ ฝากไว้ตวยครับผม หมูแดดเดียวป่าช้าแดน ปอ ลูกหลานตันเต้ามาเก่าแต่เดิมยังบ่ฮอดจ้ำประเพณีปี๋ใหม่เมือง โอ้ย ห้ามปั่นปอนเลย